เรา่งเจอเค่คุยแล้วเช่อเ่วยช่วยช่ยไ่ได้ได้ก็คคัคำไปพี่ปอ้อคำนครับเพ็กมาลีวันนี้มาร่วมงานยังมีอะไรครับพี่ก็เป็นวิลล่าที่พัทยานะครับแบบว่ามี68ยูนิตมั้งแล้วก็ทำแบบ พรีเมียมเอาตรงคือไฮโซนิดนึงนะครับก็ถ้าใครมีกำลังซื้อหรือแบบชอบบ้าริมทะเลอะไรเงี้ยก็ลองมาดูโครงการนี้ได้ครับเขาที่ดูเป็นยังไงบ้างอลังการขนาดไหนที่เขก็ไฮโซเต็มเหนียวเลยก็แต่เขาอยากได้คือคนชอบทะเลอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเขาเรียกว่าอะไรอรัความฝันของหลายๆคนคือการไี้บ้าริมทะเลไว้อยู่มาพักผ่อนตอนแก่อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยครับก็ก็ถือว่าเป็นเซ็ตไม่เป็นเป้าหมายในชีวิตก็ได้เราจะได้มีแรงกําลังใจในการทํางานเพราะว่าบ้าริมทะเลฟังแล้วมันก็ ฟังเมื่อไหร่มันก็ฟินน,นะครับ้านริมทะเลสักหลัง <laughs> สนใจคืสักหลังส่วนต้องดูกำลังเงินตัวเองด้วยผมก็เยอะก็เป็นถึงในความฝันเหมือนกันว่าเอออยากมีบ้านริมทะเลสักหลังนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันก็มีหลายไซหลายรูปหลาย,ลายแบบเราก็ดูไม่ต้องอาจจะไฮโซมากหรือแบบเออที่เราชอบอะไรเเงี้ยครับออได้ย่ต้องฝากโครงกเงี้ยครับใครสนใจก็แวะมาได้โครงการนี้นะครัพิซซี่พัทยาจอมเทียนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าอยู่พัทยาเมืองที่เราไปประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เรียกอะไรใครฝันอยากบีบ้าริมทะเลริมหาดก็ลองไปดูกันได้ได้กล้องล่าสุดมิเตอร์โดนปลอมอ๋อๆ <c oughs> ยังไงางพี่จริงๆก็ชิด <c oughs> ก็เจอบ่อยนะครับมีทั้งทวิตเตอร์ไอจี IG, หรือเฟซบุ <c oughs> ๊กสลรพัดอะไรเงี้ยครับก็ค่าาหนึ่งคนชคงดีคนหนึ่งที่แบบคือไม่ได้ไม่ได้โดนปลอมแบบหนักหน่วง <c oughs> อย่างเห็นเพื่อนๆนักแสดงหลายคนโดนแบบไปหลอกเงินชาวบ้านเขาหรือไปหลอกผู้หญิงอะไรเงี้ยเรายังดีที่แบบไม่ได้ไม่ได้มีเคสอะไรแบบนั้นแล้วก็ไม่อยากให้เกิดนะครับอย่างที่บอกอย่างที่ ถ้าตามไอจีหรือทวิตเตอร์จะดูเป็นชื่อผมคนเดียวนะถ้าชื่ออผมไม่ไม,ไม่ไม่มีเล่นนะคะรับก็ตาป้องนวัดอย่างเดียวแต่อย่างล่าสุดคือพี่แอดไปหาน,น้องขนดนั้นมันก็คือเป็นชื่อเรา <c oughs> ใช่ไหมก็มองเหมือนป่ะสมัยนี้มันก็ทำกันได้เนาออะไรเงี้ยคือแต่น้องเขาทวิตก็ดูไม่ได้ซีเรียสอะไรมากผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่พี่นะเวยเ้ยอขำๆไปเพราะว่า เพราะแต่ี่ผมว่าทุกคนเนี่ยฉลาดแหะรู้แหละว่าอันไหนปอไหนปอมีทีทีกคนดูกันเก่งครับแต่คำพูดแม่งเหมือนจะเป็นแบบว่าต่างประเทศนะเพรมาดูมันทランスเลดอ่ะเหมือนเอาคุกกเกอรตัดแปะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่บอกตรงนี้ผมว่าทุกคนแบบรู้รู้เล่นโซเชียลกันดหวยทั้งวันดูกันทั้งวันรู้อยู่แล้วว่าไอ้นนี้ปอมันนี้จริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ไม่ต้องห่วงเยอะทุกคนเก่งอยู่แล้ว แต่อย่างพี่ป้องเคยเจอแบบว่ามีเขายิ้มแบบว่าเขาปรึกษาพี่ป้องแล้วแบบเฮ้ยพี่ป้องอยู่โดนอีกแล้วอะไรเงี้ยมีไหมก็จะมีส่วนใหญ่ที่น้องๆหรือที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็จะแคปให้ดูพี่อันนี้ปอมเป็นพี่นะพี่อันนี้ปอมพี่นะเดี๋ยวช่วยรีพอร์ตพี่หนู่ก็ทุกคนก็ดูแบบแต่ที่ผมบอกทุกคนฉลาดอ่ะรู้หมดแล้วว่าว่าว่าใครปอมใครไม่จริงอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าสมัยนี้อย่าไปหลอกกันเลยเพราะหลอกกันยากครับมีอะไรคุลี่ยนตรงๆดีกว่าก็คือยืนยันว่าเรามีอันเดียวไม่มีอย่างปอมกันเลยผมมีีออออััััันนนนนนนเดยววครบกก็็ึึึงงงแล้ ถ้าไปนั้นอื่นชื่อแปลกๆอะไรเงี้ยมีเลขค่อ,อยใช้หรือว่าอะไรแปลกๆก็่าไปเชื่อหรือดูดีๆก่อนเลยครับอันนี้ป้งแบบว่าซีเรียสหรือเครียดไหมแบบว่าอาจจะเจอแบบที่ามันร้ายแรงกว่านี้ไงเพราะว่าเขาค่อนข้างที่โดนบ่อยหวังว่าจะไม่เจออย่างที่บอกที่ผ่านมามันยังไม่มีอะไรรุนแรงมากก็ <c oughs> ยังพอพอโชคดีมั้งไม่รู้อะไรเงี้ยครับก็อยากเจอเลยละกันแล้วก็อย่างที่บอกนะต้องระวังโลกโซเชียลมันก็ใช่ไหมมันก็ไม่ได้เหมือนโลกความเป็นจริงเราต้องระวังนิดนึง ฝากบอกมือปลอมหน่อยไอคนที่มันชอบปลอมหน่อยไอคนที่ปลอมหนูถึงได้คอร์เซนเตอร์เหรออะไรทั้งหลายแหละก็ถาหากินอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยไปหลอกคนได้เงินมาแล้วก็ไม่มีความสุขหรอกอะไรเงี้ยครับแล้วก็บางทีคนที่เราไปหลอกอะไรเงี้ยอาจจะมีผลกระทบหรือมีอะไรที่เขาแบบเขาไปฆ่าตัวตายทำไงอะไรเงี้ยคือมันมันมันมีผลรุนแรงกว่าที่คิดมันบาปมากๆอย่าไปทำครับโอเคเพราะเราอย่างล่าสุดก็หมูโยู่กับหมาหมูอยูกหมาบ่อยอยู่กับหลานอยู่กับอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็คือชีวิต คือบ้านผมมันจะเป็นแบบบ้านผมตรงนี้บ้านแม่ตรงนี้บ้านพี่สาวตรงนี้คือมันคนละหลักไม่จริงแต่มันเดินถึงกันหมดเพราะนั้นผมก็จะไม่ให้เหงาเบื่อเบื่อก็เดินมปเล่นกับหลานมันที่หลานก็มาเล่นหมากระคือมันก็ก็ยังดีที่แม่ได้แบบว่าทรงแบบอยู่คอนโดคนเดียวอยู่บ้านคนเดียวเอเหงาอะไรอย่างเงี้ยก็ผมชอบชอบอยู่แบบนี้เป็นครอบครัวใหญ่ไปใหม่คิดเขาดาวมีแผนยังเหงาไหมปีนี้ยังไม่แผนเลยครับถ้าคิดบอกอาจจะไปหาที่ดำน้ำเงียบๆเลยเงี้ยเวณละของใครไ โอเคได้ใสๆวันนี้ขอบคุณทุกคนครับไ้ไมะไเดี๋ยวุกับปบมีแค่นี้แหละเอาเรื่องความเป็นจได้แล้วอภิปรเขาขแบบแบบน้